กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับพบผมนาย Shorty Bluejova อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ครับอยู่กันที่เกม The Survivalists นะครับ ซึ่งเกมนี้นะครับเป็นเกม PC ก็เป็นแนว Survival นั่นแหละนะครับ เล่น COOP ได้ 4 คนนะครับ เดี๋ยวพาไปเล่นเลยกันแล้วกันนะครับ สามารถต่อจอยใช้จอยได้นะครับ ใครที่มีจอยเนาะไปลุยเลยก็แล้วกันนะครับสำหรับโหมดการเล่นนะครับ มีทั้งแบบเล่นคนเดียวนะครับ หรือว่าเราจะไปหาห้องเล่นนะครับ หรือว่าเราจะสร้างห้องเล่นก็สามารถทำได้เช่นเดียวกัน มันสามารถ COOP ได้ทั้งหมด 4 คนด้วยกันอย่างที่บอกไปก่อนหน้านี้ สมมติว่าเราจะสร้างห้องแล้วก็ host เกมได้เลยครับ แล้วก็อันนี้คือจะเป็น Public ให้ใครก็ได้เข้ามา หรือว่า Private ส่วนตัว แล้วเราก็ค่อยชวนเพื่อนเข้ามาในภายหลังนะครับ ผ่านระบบ Steam อะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับทำได้ครับทำได้ ส่วนรูปแบบการเล่นอันนี้คือจะเป็นรูปแบบการเล่นของเราเองนะครับ เราอาจจะตั้งห้องให้ชาวบ้านเขารู้ไงว่าเราเล่นแนวไหน อันนี้คือทุกอย่างมั่วซั่วกันไปเลยนะครับ หรือว่าเราจะเน้นสร้างเป็นหลัก เน้นหาสมบัติ เน้นต่อสู้ แล้วก็เน้นสำรวจเกาะ ก็คือได้หมดเลยแล้วแต่เรานะครับ เดี๋ยวผมลองสร้างดูเลยกันแล้วกันนะครับอ๋อแล้วก็ถ้าเกิดใครอยากจะเล่นคนเดียวมันก็กด play ได้เลย หรือถ้าเกิดใครที่มี save หลายสล็อตนะครับ ก็สามารถเลือก save slot ได้ว่าตัวเองเนี่ยจะโหลดสล็อตไหนนะครับ ซึ่งก็มี 10 สล็อตด้วยกัน ถ้าเกิดจะเล่นใหม่ก็เลือกสล็อตที่ว่างเท่านั้นเองครับ ก็ไม่ได้มีอะไรสำคัญมากเนาะ อันนี้เดี๋ยวผมขอสร้างห้องดูก่อนเลยกันแล้วกันนะครับ พอสร้างเสร็จแล้วดูด้านขวาบนเห็นไหมครับ เขาจะมีให้เราเลือกเพื่อนครับ เห็นไหม ว่าเราจะเลือกเพื่อนคนไหนเข้ามาใน stream ก็ชวนเข้ามาได้เลยนะครับ เล่นได้สูงสุดพร้อมกัน 4 คนนั่นเองครับ เมื่อเราเริ่มสู่เกมนะครับ จะเห็นว่าเราเนี่ยมาตัวเปล่าเลยครับผมก็เก็บทรัพยากรได้อะไรได้นะครับ ทีนี้เวลาเราจะ craft ของ อันนี้ผมใช้จอยไง มันขึ้นอยู่ว่าท่านผู้ชมใช้จอยหรือคีย์บอร์ดลองศึกษากันดูกันแล้วกันนะครับ ผมจะเน้นเรื่องระบบเป็นหลักกันแล้วกัน ไม่ได้พุ่งเน้นเรื่องของไอตัวของคีย์บอร์ดนะครับ หรือว่าปุ่มกดนะ อันนี้เข้าใจตรงกันก่อน ผมจะกดสร้าง craft ของนะครับ เนี่ยมันจะมีปุ่มสร้าง craft ของเห็นไหม ก็เขาบอกว่าให้เก็บหินมา 2 อันนะครับ ก็กด craft ตรงนี้ได้เลยครับผม แล้วเราก็จะได้ item อันอื่นมา พร้อมกับว่าถ้าเกิดเราเนี่ยกดตัวสร้างของอีกครั้งหนึ่งจะเห็นว่ามีการเรียนรู้สิ่งใหม่เกิดขึ้นครับ เห็นไหมครับ เพราะนั้นดูเส้นสายดีๆก็แล้วกัน ถ้าเกิดว่าเราเคย craft อะไรเนี่ย เดี๋ยวอันต่อไปมันจะผุดขึ้นมานั่นเองครับ เพราะนั้นช่วงแรกเราก็เก็บทรัพยากรก่อน โดยการใช้อันเมื่อกี้นั่นแหละ ที่เรา craft มานะครับ หวดเลย นี่ มีค่าความเหนื่อยด้วยนะครับ ด้านขวาล่างที่เป็นรูปสายฟ้านั่นแหละ ก็คือจะเหนื่อยได้อะไรได้นะครับ ส่วนเกจค่าความหิวเนี่ยยังไม่เห็นนะครับ ก็คือเหมือนกับว่าเรากินเนี่ยเพื่อที่จะทำให้เลือดของเราเนี่ยขึ้นมาเฉยๆนะครับ ไม่ได้มีเรื่องความหิวหิวนงหิวน้ำยังไม่เห็นนะ ยังไม่เห็นในตอนนี้ อย่าลืมว่าอันนี้เป็นเวอร์ชัน demo นะครับ ของจริงอาจจะมี add อะไรมาภายหลังก็ได้นะครับ โอ้ยเหนื่อยเหนื่อยเหนื่อยต้นไม้ต้นมีต้นใหญ่นะฮะ ก็เลยค่อนข้างเหนื่อยเลยทีเดียวเชียวอ้าวสำหรับการชาร์จพลังงานไม่มีอะไรครับ ปล่อยไว้แป๊บหนึ่งเห็นไหมเดี๋ยวมันก็จะกลับขึ้นมาเองนะครับ โอเค เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะสร้างที่อยู่อาศัยก่อนชั่วคราวนะครับ ก็มันจะเป็นคนละปุ่มกับอันนี้นะ อันนี้มันคือเป็นการสร้างเครื่องมือใช่ไหมครับ ดูด้านซ้ายบนก็ได้เห็นไหมครับ นอกจากจะมีการสร้างเครื่องมือแล้วเนี่ย ก็ยังมีการสร้างพวกที่อยู่อาศัยใช้คำนี้แล้วกัน เป็น blueprint นะครับ เป็น blueprint นะครับ ผมสร้างเลยกันแล้วกัน อันนี้จัดไปครับ แล้วก็วางฮะ ตรงนี้แล้วกัน กลาง map ไปเลย เสร็จแล้วนะครับ เขาก็จะบอกว่ายัง craft ไม่ได้นะ ยังขาดเจ้าสิ่งนั้นอยู่นะครับ สิ่งนั้นก็คืออะไรก็ไม่รู้ครับ เปิดดูซินี่ไงสามารถ craft ได้นะครับ โดยการต้องทำเชือกด้วยนะครับ แล้วก็ต้องทำไอ้นี้ด้วย อันนี้น่าจะเป็นฟาง ซึ่งเขาบอกว่าต้องใช้หญ้านะครับ งั้นก็เดี๋ยวหาพวกหญ้าก่อนเลยกันแล้วกันนะครับ กดวิ่งได้นะครับ กดวิ่งได้อะไรได้ครับ นี่ฟันหญ้าไป อย่างกับเซลดาฟันหญ้า ไม่ใช่ไม่ใช่ <laughs> กราฟิกก็ดูดีนะ ดูแบบสบายตานะครับ เป็นย้อนยุคก็จริงแต่ผมชอบนะ ผมชอบแนวนี้ เป็นเอาชีวิตรอดแล้วด้วย โอ้โห เล่น COOP ได้อีกต่างหาก ชอบเลยฟินเลย อ้าว เครื่องมือแตกครับใหม่ก็ได้ครับผม อย่าลืมตีหินไว้ด้วยนะ เพราะว่าเดี๋ยวถ้าเกิดหินหมดนะ มันต้องเดินไปเก็บไง เพราะฉะนั้นเราก็ craft หินเพิ่มด้วยนะครับ แล้วก็ทุบหินเพิ่มด้วยนะ อย่าทุบแต่ต้นไม้อย่างเดียวนะครับ ทุบหินเพิ่มไป อ๋อ แล้วก็การโจมตีเรากดค้างไว้ได้นะ จะเป็นการง้างนะ เป็นการง้างเนี่ย เดี๋ยวนะ เป็นการง้างครับผม อ่ะ เข้าไปในป่าลึกนะครับ อุ๊ย มีตัวอะไรดูถูกขวางอยู่นะครับ ซึ่งเกมนี้เนี่ย ถ้าเกิดใครดู teaser มาแล้วจะเห็นว่าอีกไฮไลท์หนึ่งของเกมนี้คือสามารถเอาพวกลิงมาช่วยได้ครับ เดี๋ยวค่อยเล่นให้ดูกันแล้วกัน ค่อยๆไปทีละ step นะฮะ เก็บของก่อนเพียบเลยอะบางทีต้นไม้บังฮะ ต้องฟันต้นไม้ด้วย มันหมุนมุมกล้องเปลี่ยนมุมมองไม่ได้ไง เราก็ต้องแบบว่าค่อยๆเล่นไปเนาะอันนี้ เมื่อได้ทรัพยากรเป็นที่พอใจนะครับ กลับมานะครับ craft ของครับ ตามตำรานะครับเลย อันนี้อันนึง อันนี้อันนึง แล้วก็อันนี้ด้วย ใช่ไหม เสร็จแล้วนะครับ แล้วก็เข้าไปวางไว้นะครับ แล้วก็เราต้องใช้เครื่องมือด้วยนะครับ ในการ craft นะครับ ซึ่งตอนนี้เราไม่มีเครื่องมือเห็นไหมครับ ไม่มีค้อน ก็ทำการ craft ค้อนนะครับ ตอนนี้ craft ได้แล้วนะครับ แต่ว่าผมขาดอันนี้เนาะ สร้างอันนี้เพิ่มครับผม เวลาไปฟาร์มก็ไปฟาร์มมาทีเดียวนะครับ แล้วค่อยกลับมา craft เนาะ เรียบร้อยได้เครื่องมือแล้วนะครับ แล้วเราต้องเลือกเครื่องมือก่อนด้วยนะ ไม่งั้นมันจะไม่ขึ้นให้เราทำการ craft เห็นไหมครับ ต้องเลือกเครื่องมือด้วยนะด้านล่างนะครับ ก็เลือกเสร็จแล้วก็กดแค่นี้แหละ มันก็จะทำการ craft ครับผม เบื้องต้นได้แล้วครับ ที่นอนครับผม เย้ save ได้แล้วนะครับ แต่เราจะต้องทำการ craft อีกสิ่งหนึ่งขึ้นมาครับ เพื่อให้นอนได้ครับ คือตอนนี้ยังนอนไม่ได้นะครับ ได้มาแต่เตียงนะครับ มันคือเจ้าสิ่งนี้ครับ นี่มาแล้ว แล้วก็วางได้เนาะ เรียบร้อยครับผม เราสามารถ save กับนอนหลับได้แล้วนะครับ เลือกได้นะว่าจะ save หรือจะนอน หรือว่าจะทั้งคู่ได้หมดนะครับ อันนี้ผม save เฉยๆกันแล้วกัน เพราะว่า ดูตัวละครของเราเนี่ยยังพละกำลังสูงส่งอยู่ครับ ยังไม่เหนื่อยมาก ยังไม่เหนื่อยมาก ยังไม่ต้องรีบนอน โอเค ทีนี้เดี๋ยวเราลองดูบลูพินเพิ่มเติมนะครับ craft เตียงแล้วเสร็จมีอะไรบ้างนะครับ ก็จะเห็นว่ามีแคมป์ไฟนะครับ สร้างเลยกันแล้วกันครับ ไว้ทำอาหารนะครับ โอเค ไว้ตรงนี้เนาะ แล้วก็เอาหินไปใส่ แล้วก็อย่าลืมติดตั้งเครื่องมือครับ ได้แล้วแคมป์ไฟ ต้องเอาไอตัว เขาเรียกว่าอะไรนะท่อนซุงไงท่อนซุงใส่เป็นเชื้อเพลิงครับ มันมีหมดเวลานะ ก็คือเหมือนกับเชื้อเพลิงหมดอ่ะ แล้วจะได้ถ่านมาด้วย แล้วก็สามารถเลือกตัวของ บลูปรินท์ที่เป็นอาหารนะครับ ว่าเราจะทำอะไรได้ด้วยนะครับ ก็เอาไว้เพิ่มเลือดนู่นนั่นนี่ แล้วบางอย่างลิงมันชอบด้วยนะ ก็เดี๋ยวเอ้ย อันนี้มันมีอยู่ที่แพดีกว่า ผมลืมเก็บก่อนเลยแล้วกัน ก็เก็บทุกอย่างเลยครับ ผมลืมไปว่าที่แพมันจะมีเหมือนกับเป็นคลังเก็บของเล็กๆน้อยๆให้เรา4ช่อง แต่ว่าเดี๋ยวเราคราฟคลังเก็บของเองจะดีกว่า ของครบใช่ไหมใส่ไปเลยครับผม แล้วก็เหมือนกันนะครับ อันนี้เราจะต้องถือค้อนด้วยนะครับ ถ้าเกิดเราไม่ถือค้อนมันก็จะไม่ได้นะครับ อันนี้ ถือค้อนด้วยนะ ทำอาหารนี่นานอยู่เหมือนกันครับ โอเค เมื่อเสร็จแล้วมันจะกระเด้งออกมาหยิบด้วยนะครับ แล้วก็จะกินก็คือกดปุ่มเดียวกับที่เราใช้โจมตีนั่นแหละ ปุ่มเดียวกันนะฮะ แต่ว่าต้องเลือกไอเทมก่อนนะครับ ก็จะช่วยเพิ่มเลือดได้นะครับ โอเค อันนี้ก็เบื้องต้นได้เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราลองดูซิครับอะไรได้ต่อนะครับ ครับที่เก็บของครับ งั้นครับเลยก็แล้วกันเนาะ เพราะว่ากระเป๋าเริ่มเต็มแล้วครับ กดกิ้งไปซะอย่างนั้นครับ เกมนี้มันมีสู้เนาะ มันเลยมีกิ้งหลบมีอะไรแบบนี้ด้วย ทุบไป ค่อยๆสร้างทีละส่วนส่วนส่วนไป เอาชีวิตรอดคืนแรกให้ได้ก่อนครับ ในแคมป์ไฟอ่ะ คือถ้าเกิดเราต้องการ craft อย่างอื่น เราต้องไป cancel ก่อนนะ พอดีเมื่อกี้อาจจะลืมพูดไปเนี่ยมันยังค้างอยู่เห็นไหมครับ ก็ไปกด cancel ได้ เผื่อเราจะสร้างอันใหม่นะครับ โอเค เปิดหน่อยครับ เก็บอะไรดีนะ เก็บนี้แล้วกัน อันนี้เป็นเชือกแล้วไง เป็นวัตถุดิบที่ชั้นสูงขึ้นมาหน่อยแล้วนะครับ ก็เก็บไปเลยกันแล้วกันเนาะ น้ำก็เก็บไว้แล้วกัน คงไม่ได้เดินไปปั๊มไปหรอก เนาะ โอเค เอาละ เบื้องต้นก็จะราวๆนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะวิ่งไปช่วยลิงนะครับ ก็ ก่อนจะไปช่วยลิงได้เนี่ยต้องเสริมความเก่งกันก่อนโดยการคราฟเจ้านี่ นี่เป็นโต๊ะเครื่องมือครับ มันจะทำให้เราคราฟขวานได้แล้วเราก็จะเก่งขึ้นกว่าเดิมค่อนข้างเยอะครับ งั้นเดี๋ยวคราฟขวานก่อนเลยกันแล้วกันครับ ต้องใช้เชือกอีก2อันใช่ไหม เพิ่งเก็บไปเมื่อกี้เลยสดๆจริงๆงั้นเอาออกมา <laughs> แล้วก็ให้คราฟเจ้าอันนี้ใช่ไหม2อันได้ครับคราฟไปเลย2อัน ครบยังครบแล้วเนาะ โอเคก็ craft ครับผม ครับเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับก็จะเห็นว่ามันก็คือที่เรา craft เครื่องมือนั่นแหละแต่ว่ามันมีขยายเพิ่มเข้ามานะครับเป็นเลนอื่นด้วยเห็นไหมครับก็ขยายเพิ่มเข้ามาได้นะครับซึ่งผมต้องการที่จะ craft เจ้าตัวค้อนนะครับแต่ว่าตอนนี้เนี่ยต้องเรียนรู้อันนี้เพิ่มเติมก่อนเป็นด้ามครับด้ามจับจะมีอีกรูหนึ่งเห็นไหมครับ ก็เรียนรู้ด้ามจับก่อน ใส่ของเข้าไปแล้วก็ craft ต่อครับผม โอเคพอได้ด้ามจับแล้วนะครับคราวนี้ครับผม อะไรโผล่ออกมานี่ Axe ครับผม ก็เป็นขวานนะครับของครบหรือยังของครบแล้ว craft เลยครับผมอุ๊ยมีอันนึงหล่นพื้นเก็บก่อนเมื่อกี้ผม cancel ไงใส่ทรัพยากรไปแล้ว cancel มันก็เลยแบบร่วงลงพื้นนะครับ พอเราได้ขวานแล้วคราวนี้แหละครับบอกเลยแรงครับผมแรงมากครับ โอเคอ่ะเก็บขวานมาแล้วครับผม อ่ะเราก็จะไปช่วยลิงกันนะครับเดี๋ยวดูความโกงของขวานนะฮะ ขวานเนี่ยกดค้างแล้วจะโกงเป็นอย่างยิ่งครับผมลองดูนะครับกดค้างนะครับ เดินได้ด้วยครับผมเห็นไหมโกงไหม <laughs> โกงไหมไว้หาทรัพยากรเลยโบะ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 เฮ้ยเฮ้ยศัตรูมา นี่แน่ฟันไปทีนึงไง เฮ้ยใจเย็นใจเย็นฟันไปดิ ทรัพยากรเพียบเลยเนี่ยกระเป๋าเต็มอีกท่าทาง มีอีกตัวหนึ่งครับผมฟันมันไป นะอย่างที่บอกครับว่าพอได้ขวานแล้วเนี่ยโหดกว่าเดิมเยอะ นี่ไงอู้อู้อู้อ้าอ้าอยู่นะนั่นคือลิงนะฮะ แต่ว่าผมงกของผมเอาของก่อน เพียบ ของช่องหนึ่งเก็บได้แค่99อันนะครับ กดค้างเลยเคลียร์แผนที่ <laughs> เคลียร์แผนที่ไป บอกแล้วครับว่าอย่างโกง บางอันเก็บไม่ได้แล้วนะเต็ม พวงใหม่ๆ เห็นยังครับนั่นแหละนั่นคือลิงนะครับแต่ขอเก็บทรัพยากรก่อน <laughs> เฮ้ยเดี๋ยวค่อยมาเก็บก็ได้อันนี้สาธิตเฉยๆ ก็ช่วยลิงนะครับ โอเคแล้วก็จะได้ลิงมาเป็นพวกแล้วนะครับเราสามารถให้ไอเทมกับลิงได้นะครับซึ่งช่วงแรกเนี่ยลิงก็ยังไม่มีหน้าที่ทำอะไรครับก็เดี๋ยวมันจะตามเรามาเองครับนะก็วิ่งไปครับไอ้นี่อีกอันหนึ่งก็แล้วกันนะครับ ครับก่อนเลย แล้วก็อะไรอ่ะมันต้องใช้อะไรอีกนะครับความต้องใช้อะไรบ้างนะ โอเคผมขาดอีก2อันนะครับ ก็เดี๋ยวครับเจ้านี้ขึ้นมาด้วยของเราเยอะเลยไง เดี๋ยวผมเอาขวานให้ลิงไปถือก่อนแล้วกันเดินไปใกล้ๆครับเลือกของที่ต้องการครับให้ลิงมันถือได้เห็นไหมครับแล้วก็เอาคืนได้ด้วยนะ แล้วก็สลับสับเปลี่ยนได้เห็นไหมครับก็แล้วแต่ให้มันถืออะไรผมจะสอนให้มันสู้เว้ยผมก็เลยจะ ทำขวานอีกอันหนึ่งขึ้นมาครับ ใส่เข้าไป อุ้ยเอากดผิดไปกดนอนเฉยเลยเอาใหม่เอาใหม่นะครับขวานไหม <laughs> กดผิดมันอยู่ใกล้กันเกินไปไงอ่ะ save ธรรมดาก็ได้วะ เอาล่ะทีนี้นะครับผมก็ครับตัวขวานอีกอันหนึ่งมาเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็เจ้าตัวลิงอ่ะก็อยู่ใกล้เคียงกับผมแล้ว นะครับแล้วทำยังไงให้มันเลียนแบบพฤติกรรมเรานะครับให้ดูด้านซ้ายบนนะฮะมันจะมีรูปหน้าลิงอยู่เห็นไหมครับกดเข้าไปได้เลยนะครับแล้วมันก็จะมีหลายอย่างเห็นไหมให้ตามเราแล้วก็โยนของให้มันนะครับหรือว่าให้มันเลียนแบบสิ่งที่เราทำไอ้ mimic player action ก็คือให้เลียนแบบส่วนตัว b-boy ก็คือ cancel monkey action ให้มันหยุดการกระทำเห็นไหมครับเพราะฉะนั้นผมต้องสอนมันก่อนนะครับก็เลือกตัวลิงด้วยนะเห็นไหมเลือกตัวลิงด้วยนะ สอนมันก่อนครับก็คือโยนตัว กล้วยให้มันครับอันนี้กล้วยไม่ต้องเก็บนะคือมันเหมือนกับเป็นระบบของเกมมันมีกล้วยให้เองเลยแล้วก็โยนกล้วยให้มันแบบนี้ครับให้มันเลียนแบบพฤติกรรมเราเสร็จแล้วเราจะไปทำอะไรผมจะทำการ เก็บทรัพยากรนะครับเห็นไหมพอผมโจมตีปุ๊บ ลิงมันเริ่มเลียนแบบพฤติกรรมเราทันทีเห็นไหมครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดจะสอนให้มันทำอะไรอ่ะก็โยนกล้วยให้มันแล้วก็ทำให้มันดูก่อนครับโอเคป่ะแล้วมันก็จะตัดของทำอะไรแถวนี้ไม่ใช่ตัดของเก็บทรัพยากร ก็ใช้คำว่าตัดก็ดีนะ <laughs> ตัดไม้อะไรเงี้ยมันก็จะเลียนแบบพฤติกรรมของเราหมด เพราะนั้นก็จังหวะนี้เราก็อาจจะใช้ เวลาว่างนะครับในการที่จะไปสำรวจเกาะเพิ่มเติมเพราะว่าถ้าเกิดเราดูแผนที่อ่ะเรากดปุ่ม option ขึ้นมาดูได้นะแผนที่เกมนี้ค่อนข้างใหญ่นะใหญ่มากเห็นไหมครับ ใหญ่มากจริงๆแต่คง demo คงไปไม่ได้ไกลอ่ะคงจะได้แค่เล็กๆน้อยๆเห็นไหมครับ นั่นแหละเราก็ใช้เวลาว่างตรงนี้ไม่ต้องฟาร์มทรัพยากรให้ลิงอ่ะฟาร์มแทนหรือบางคนก็อาจจะเปลี่ยนให้ลิงอ่ะไปสู้ ไปช่วยสู้แทนอะไรเงี้ยครับก็เหมือนเดิมคือโยนกล้วยให้มันแล้วก็ไปสู้ monster ให้มันแบบเป็นลูกมือเราก็ไปสู้ monster ได้แต่ต้องระวังเพราะว่าไอตัวลิงอ่ะมันมีเลือดของมันด้วยนะเพราะนั้นถ้าเกิดว่าทิ้งมันไว้นานๆเนี่ยก็ระวังมันตายหรือว่ามันหายไปก็แล้วกันนะครับ อันนี้ผมเข้ามาในถ้ำครับ มีอะไรวะเนี่ยถ้ำเนี่ย มีอะไรปะเนี่ยไม่รู้ว่าควงไปก่อนเลยไปควงอ๋อมีทรัพยากรให้เก็บ แต่มันก็เป็นแค่หินธรรมดาเหมือนไม่มีอะไรครับในถ้ำนี้ ช่างมันกันแล้วกันครับเราไปสำรวจที่อื่นดีกว่านะฮะและนี่แหละก็คือเบื้องต้นของเกมนี้นะครับก็ผมได้สอนวิธีการเอาชีวิตรอดเบื้องต้นไปเรียบร้อยแล้วนะฮะสอนวิธีการใช้งานลิงด้วยนะฮะคือเรียกได้ว่าเป็นไฮไลท์ของเกมนี้เลยนะไม่ว่าจะเป็นกราฟิกที่ดูน่าคิดถึงใช้คำนี้กันละกันอาจจะไม่ใช่แบบ 3D แต่ว่าผมคิดถึงนะภาพแบบนี้มันคือเกมสมัยก่อนไงเล่นแล้วแบบคิดถึงสมัยก่อนนะครับบวกกับเป็นแนว Survival เอาชีวิตรอดประจนภัยด้วยถูกไหมครับ อุ้ยเจอลิงอีกตัวนึงแต่ลิงมันหิวเห็นปะต้องหาอาหารให้มันเดี๋ยวแป๊บนึงผมไถปลาก่อน บางทีไปต่อไม่ได้ครับต้องไถก่อนเนี่ยเห็นปะมันหิวเดี๋ยวผมจะไปคราฟของมาให้มันกิน เดี๋ยวผมวิ่งกลับบ้านก่อน กดผิดปุ่ม <laughs> ไปจะง้างฟันอย่างเดียวเลยวิ่งกลับบ้านก่อนวิ่งกลับบ้านก่อนและลิงอีกตัวหนึ่งทำงานถึงไหนแล้ววะเนี่ย มันยังคงทำงานอย่างขยันขันแข็งของมันอยู่นะ ดูดิทรัพยากรเพียบเลย โคตรแจ่มอะระบบนี้แจ่มมากอ่ะ โอ้นี่ไงผมบอกแล้วเห็นไหมครับว่ามันมีเวลาของมันอยู่นะครับ ใส่เชื้อเพลิงไปนะครับแล้วก็มันจะมีอาหารที่ลิงชอบอันนี้ใช่ไหมที่มันขออยู่เมื่อกี้ นี่แหละนี่แหละ ใส่เข้าไปครับแล้วก็ต้องคราฟเจ้าอันนี้ด้วย แล้วก็อีกอันหนึ่งเอาหมดแล้วนี่แค่อันนี้อันเดียวเนาะถ้าเกิดกระเป๋าเต็มขี้เกียจวิ่งมาตรงนี้นะครับเราก็โยนทิ้งได้นะมันมีคำสั่งโยนทิ้งนะฮะถ้าใช้จอยคือกดปุ่มล่างแค่นั้นแหละ เอาละครบยังครบแล้วเนาะสร้างเลยครับอย่าลืมต้องเลือกเครื่องมือด้วยนะฮะ เรียบร้อยเก็บ ก็เดี๋ยววิ่งไปให้ลิงก่อน ไปเลยจูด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 ทีนี้ผมกลับมาเจอลิงตัวเดิมครับลิงตัวเดิมมันบอกว่าของมันพังแล้วต้องเอาให้มันใหม่เดี๋ยวมันจะทำงานต่อนะครับ อันนี้ก็แล้วแต่เราแล้วกันจะให้มันทำงานต่อไหมผมว่าให้มันตามผมดีกว่าเนาะตามมาดีกว่านายน่าจะเหนื่อยแล้วล่ะ ตามฉันมาดีกว่าเนาะไม่ต้องไป ไอ้นี่แหละไม่ต้องหาทรัพยากรละทำงานทั้งวันได้ 1,500 เดินไปเดินมารับ 5,000 ลิงตัวเมื่อกี้อยู่ไหน หาก่อนนะครับอยู่ใกล้ๆนะครับทะลุไปได้ไหมได้นะครับ แล้วก็เอาอาหารไปให้มัน ลิงจ๋ามานี่ คราวนี้นะครับเราก็มีลิง2ตัวแล้วนะครับท่านผู้ชมก็เลือกกันเอาเองนะครับว่าจะให้มันไปทำอะไรนะครับผมก็ได้ทำการ guideline ไว้เรียบร้อยแล้วนะครับว่าเราจะสั่งการลิงอย่างไรนะครับก็โอเคแหละสำหรับคลิปนี้ไว้เท่านี้นะฮะเป็น demo นะครับก็เรียกได้ว่ามีอะไรที่น่าสนใจอีกมากมายนะครับอุ๊ยมีสวิตช์ด้วย ต้องเหยียบ2อันพร้อมกันสินะอ้าว กลับบ้านสิอย่างเงี้ย <laughs> ได้กล่องสมบัติครับผมก็อย่างที่บอกนะครับว่าเป็นเกมผจญภัยด้วย Survival ด้วยนะฮะก็ไว้เท่านี้ก็แล้วกันครับใครมีเทคนิคอะไรเพิ่มเติมหรือว่าเล่นไปไกลแล้วก็มาแชร์กันได้นะครับส่วนคนที่ซื้อก็มาบอกกันหน่อยแล้วกันว่าจุดเด่นเกมนี้มีอะไรบ้างนะครับบ๊ายบายครับ